พี่เหล็กพาเพลิน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้พี่เลดจะมารีวิวของเล่นนะคะ เป็นของแถมจากนม S26 Progress Go เพิ่งไปซื้อมาเลย 2 ลังแถม 1 อัน มาเราจะมาแกะของเล่นกันแล้วนะคะ
เขียนยังไง อ้าวไก่อย่างนี้เหรอ
ว้าว มันคืออะไรเนี่ย เป็นรถเหรอ คืออะไรอ่ะ Learning City นะคะ มาต่อกันเลย แกะทางไหนเนี่ย
อย่าทำนี้ ไม่ไงจะได้ไหน
ว้าว อันนี้มันคือตัวอะไรมันล่ะ
ฮะ
อันนี้คือป้ายค่ะ ก่อนอื่นเรามาต่อถนนกันก่อน
ไม่รู้ต่อให้
เอามีหลายอันก็ต่อช่วยกันสิ
Sister blew some bubble gum, what'll I do? Sister blew some bubble gum, what'll I do? I'll laugh and chuckle and giggle. Ha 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 ha. Ho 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 ho. Hee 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 hee. It's fun to laugh together. Baby made a funny noise, what'll I do? Baby made a funny noise, what'll I do? Baby made a
อ้าว อึ๊บได้ถนนแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะ อันนี้ลงไปไหนอ๋อลงไปทางข้างใน อันนี้อยู่ข้างนอก อันนี้ทางขึ้นรถค่ะ อึ๊บ อันนี้อยู่ข้างใน ต่อตรงนี้เลยลูก นี่ไงปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้ไง
อันไหน
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Daddy finger, daddy finger, what do you do? Play guitar, play guitar, that's what I do. Mommy finger, mommy finger, where are you?
แม่
ขา
อันนี้รถดับเพลิงนะ
อันนั้นมันรถทรัคค่ะ รถบรรทุก อ้าว ปั๊มน้ำมันพี่เน็ตเสร็จแล้วค่ะ นี่ไง แม่แปะเสร็จแล้ว ไม่เหลือข้างบนอีกอันนึง โอ้ย ไม่ลืม ตรงนี้ ลืมป้ายลืมป้าย เชเดมเสร็จแล้วค่ะปั๊มน้ำมันไปหนึ่งอันค่ะ ปั๊มน้ำมันเสร็จแล้วอยู่ตรงนี้นะคะ ลองปั๊มน้ำมันนะคะ
โอ้ยอย่าไปได้ว่าจะหลู
เฮ้ยตรงนี้อยู่นี่ทาง
Sister finger, sister finger, where are you?
อันนี้แปะ
Here I am, here I am, how do you do?
Sister finger, sister finger, what do you do?
Draw and paint, draw and paint, that's what I do.
Baby finger, baby finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Baby finger, baby finger, what do you do?
Play with friends, play with friends, that's what I do.
ไฟอยู่ไหนสัญญาณไฟอ่ะ
นี่ไง
อยู่ในมือแม่นี่นะ นี่ไงต้องรอสัญญาณไฟด้วยนะคะ ขับรถมาทางนี้ต้องระวังสัญญาณไฟแดงด้วยนะคะเป็นสี่แยกค่ะต้องระวังค่ะเอามาเลยค่ะเอารถมาใส่เลย
วันนี้อยากไปทานหนูเจเลย
คนละคันสีแม่คันหนึ่งมา
เนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วพร้อมจะขับรถหรือยัง
พระเจ้า
ไปเลยขับตามถนนไปเลยไปขับทางนู้น เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันแล้วค่ะเอ้าต้องไปทางนู้นสิคะลูกศรอยู่ทางนู้น หมุนไปทางนู้นสิ เฮ้อ่ะแม่ต่อมาไปทางนู้นต่อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เย้เดี๋ยวได้ของเล่นใหม่แล้ว พี่ขอตัวลาไปเล่นก่อนนะคะบ๊ายบายเอ้าบ๊ายบาย